สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทีนี้เรามาต่อ อี พี สามสิบเอ็ด กับ อี พี สามสิบสอง กันเลยครับ ไปฟังกันเลยครับ เสวียนเย่ <laughs> เย่เย่ ก็ได้ ข้าจะเรียกเจ้าว่าเขวียนเย่ หวี เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ อือ อยากโดดน้ำตาย ฮะ น้องข้ามีไข้ อืม เรียกเหมือนเดิมก็ได้ ข้าไปนอนก่อนนะ แล้วเจ้าพักผ่อนให้ไว เดี๋ยวก่อน อะไร เม็ดยาปีศาจธาตุน้ำแมงป่อง เหมาะสำหรับการฝึกประเภทไม้ และอาจจะช่วยให้วิญญาณไม้ตามธรรมชาติของเจ้า ไม้เลื่อยพิษยูคา รวบรวมรูปแบบจิตวิญญาณ ข้าให้เจ้า อืม เจ้าหัวเราะอะไร ท่านอาจารย์จำข้าได้เสมอ ข้าเปิดกว้างมาก วี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ใครเห็นก็อยากมีส่วน นางกับข้ามีครึ่งหนึ่ง เข้าวังพรุ่งนี้ ข้าจะมอบครึ่งหนึ่งของของข้าให้ลูลู่ ลูลู่เป็นนักบำบัดน้ำ นางจะต้องเหมือนกับเจ้า เมื่อนางได้รับของขวัญจากข้านางจะมีความสุขมาก จัดไปด่วนๆ อย่าสุภาพอาจารย์ อารมณ์เสีย ชื่อจุนอาจมอบสองส่วนให้น้องสาวด้วย นางอาจมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอน ข้าไม่สนใจและไม่ต้องการมันจริงๆ แต่นี้เป็นครั้งแรกของข้า และข้าจะให้อะไรเจ้าบ้างเสียนเย่ ก็ดี พรุ่งนี้เช้าเราจะไปที่วังเพื่อตามหาเฉิงซางมิงและคนอื่นๆ อาจารย์ เมื่อท่านแต่งงานแล้ว ท่านจะมีความสุขกับเขาไหม ใคร ฮั่นเสี่ยว และผู้ชายคนอื่นๆ ก็อาจจะไม่ แม้ว่าผู้บำเพ็ญอมตะส่วนใหญ่จะมีเวลายาวนาน แม้ว่าหลังจากขึ้นสู่สวรรค์แล้ว พวกเขาจะไร้หัวใจ แต่ที่จริงแล้ว อาจารย์ยังคงชอบดอกไม้ไฟในโลกนี้มากกว่า และต้องการมีชีวิตที่สงบสุขและสนุกสนาน สักวันหนึ่งคงจะดี ถ้าเรามีคู่ครองไปตลอดชีวิต ถ้าเจ้าเจอคนที่ชอบ นอกจากนี้ เจ้าไม่ได้พูดในโรงเตี๊ยมที่อาจารย์เจ้าอายุขนาดนี้ควรแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอ ฮันเซี่ยวไม่ใช่คนดี แล้วมองหาคนดี สักวันคงได้เจอ ยิ่งกว่านั้น ถึงจะไม่ใช่อาจารย์ประจำชาติก็ย่อมมีผู้ฝึกฝนอมตะผู้เฉียบแหลมที่จะไล่ตามอาจารย์ของเจ้าอยู่เสมอ ไม่ช้าก็เร็ว ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง จากนั้นขอให้อาจารย์พบคนที่รักโดยเร็วที่สุดนะ แต่ถ้าในวันนั้นเจ้าพบว่าตัวเองได้รับมอบหมายให้เป็นคนไร้ค่ามนุษยธรรม ลูกศิษย์ไม่ยอมให้คนอื่นไปง่ายๆ โถ จากเรื่องอารมณ์เช่นเดียวกับคนดื่มน้ำ รู้ว่าร้อนหรือเย็น ไม่ต้องเป็นห่วงข้ามาก เสวียนเย่ ข้ารู้สึกตัวเองมันได้ผล แม่และครรภ์คนที่สามเป็นโสด มั่นใจอย่างอธิบายไม่ถูก ถูกต้อง ข้าเป็นแค่เด็กฝึกงานของท่าน และข้าไม่เกี่ยวข้องกับท่าน ต่อให้ไม่มีข้า ก็จะมีเสิงซางมิงเพื่อนาง ในช่วงแรกๆมีลูกหลานของจิวหัวซงหลายพันคนคอยปกป้องเจ้า ไม่จำเป็นต้องมีข้า ไม่ใช่ว่าข้าต้อง เจ้ากำลังจะไปไหน ห้องนั้นไม่อยู่นะ ฝึกฝน มันเป็นภาพลวงตาไหมนะ ข้าจะมักรู้สึกมีบางอย่างผิดปกติกับเยเย่เมื่อเร็วๆนี้ เป็นไปได้ไหมที่เยเย่กลัวว่าถ้ามีพ่อเลี้ยงนางจะมีแม่เลี้ยง หรือว่าเขากังวลว่าถ้าข้ามีแฟนข้าจะไม่ต้องการเขา อืม เมื่อมองย้อนกลับไป ข้าต้องอธิบายให้เขาฟังว่าเขาจะเป็นลูกของข้าตลอดไป ไปนอนซะ พรุ่งนี้จะไปหาลูลู่ ยังไงพล็อตก็เบี้ยวไปหมดแล้วไปกันเถอะ พูดถึงเรื่องนี้ในหนังสือจีนต้นฉบับ นอกเหนือจากการกล่าวถึงภูมิหลังของหานเซียวเซียว ดูเหมือนว่าจะพูดถึงครั้งหรือสองครั้ง อะไรนะจำไม่ได้ ใครในโลกนี้จะจินตนาการได้ว่าคนรุ่นหลังจะมีเมตตากับนักบวช เขาเป็นปีศาจกระหายเลือดและโหดร้ายที่สุดในโลก ตู้หมิงเย่ ไม่ได้พบเจ้าเป็นเวลานาน พิธีถวายราชสดุดีจักรพรรดิราชินีราชวงศ์ที่สืบเนื่องกันของราชวงศ์หยาน ดอกไม้ร่วงหล่นกลางเมือง ดอกไม้หล่นสิบลี้ กลิ่นหอมร้อยลี้ เมื่อทะเลดอกไม้เต็มท้องฟ้า แสดงว่าจักรพรรดิกำลังบอกโลก หลังจากที่ผู้หญิงจะขึ้นครองราชย์ และผู้คนจะเฉลิมฉลองร่วมกัน ข้ากำลังมา เฮ้ย หา ท่านเฉินชางจุน ฤกษ์งามยามดีมาถึงแล้ว เสวียนเย่ นายตื่นแล้ว ลูกชายทาส นี่น้ำล้างพระวรกายพะยะค่ะ อู้ปุ๊บ อ้าย เมื่อวานข้าพลอยหลับไปหลังจากฝึกฝนและมีความฝันเช่นนี้ เพราะข้าเห็นคำทำนายของอาวุธเทพเมื่อวานก็เลยฝันไปเมื่อคืน หรือเป็นเพราะข้ามีความฝันเช่นนั้น เครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ทำนายจากในความฝันไว้ล่วงหน้า เผื่อว่าคำทำนายไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นอนาคตที่จะเกิดขึ้น การรังแกอาจารย์และการทำร้ายบรรพบุรุษนั้นช่างเลวร้าย อื้อ นายน้อย วันนี้เป็นวันมงคลสำหรับนางสาวเสินชางจุนที่จะแต่งงานกับจักรพรรดิของข้า หลังจากทานอาหารท่านสามารถไปที่วังเจ้าหญิงและเข้าไปในวังพร้อมกับสมเด็จพระกษัตริย์ได้ จักรพรรดิสุนัขที่ชอบฝันร้ายเหรอ เป็นไปไม่ได้ที่เจ้านายของข้าจะเห็นด้วยกับเขา นับประสารีบร้อนเช่นนี้ เฮ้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 ท่านยังไม่รู้ ท่านเฉินออกจากคฤหาสน์แต่เช้าตรู่และไปที่วังเพื่อกักขังราชินีแล้ว ฤกษ์งามยามดี ราชินีจะเข้าวัง ในที่สุดข้าก็จำได้ ยกเว้นฮันเสี่ยวเซี่ยว และข้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับอาณาจักรหยานมาจากไหน ตระกูลเหวยเฉิง ตระกูลพ่อค้าที่โดดเด่นที่สุดในปฐพี การค้ากระจายไปทั่วดินแดนรกร้างเหนือและใต้ และสายหลักของตระกูลของพวกเขาอยู่ในอาณาจักรหยาน และจักรพรรดิผู้ตายแห่งถิ่นทุรกันดารทางภาคเหนือก็กลัวตระกูลเหวยเฉิงอย่างยิ่ง และในที่สุดก็ตั้งชื่อว่าอาชญากรรมของการร่วมมือกับศัตรูและทรยศสังหารหมู่ ในวันที่ถูกประหาร ตัวเอกชายมาถึงและช่วยชีวิตอดีตน้องสาวของเขาเหวยเฉิงรู นางกลายเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวของทั้งหมดของครอบครัว แต่บางครั้งการมีชีวิตอยู่เป็นความโชคร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ครอบครัวเหวยเฉิงถูกกวาดล้างในชั่วข้ามคืนทั้งพ่อและแม่พี่น้องเสียชีวิต ไปเยกวาง ผู้ซึ่งเคยมีหมึกน้อยและเพียงไม่กี่จังหวะไม่มีร่องรอยของนางในโลกตั้งแต่นั้นมา เป็นไปได้มากที่สุดที่ยูยู่เสียชีวิตด้วยวัยชราและชีวิตที่เหลืออยู่ ท่านเฉิน บันทึกบางอย่างเกี่ยวกับตระกูลเหวยเฉิงบางสิ่งที่ไม่รุ่งโรจน์มากนัก อ่านจบแล้วตัดสินใจได้เลยว่าจะตามชายชราไปงานใหญ่ แต่ทำไมเรื่องของครอบครัวจุนชิวจึงถูกนำไปข้างหน้าด้วย เหตุผลที่ว่าเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องเท่านั้น สรุปคือต้องไปดูเรื่องราวของตระกูลเหวยเซิงที่ต้องจบลงแบบนี้อีก อ้าว ไม่มีใคร ฮะ ร่างกายของข้าไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เลย กรงที่สร้างจากหินวิญญาณ นานาของข้ากำลังถูกดูดโดยมันรับไป เดิมทีที่ข้าต้องใช้ตระกูลเหวยเซิงสำหรับการใช้งานของข้า ต่อมาข้าได้ยินว่าลูกสะใภ้ของตระกูลเหวยเซิงกลายเป็นศิษย์สายตรงเพียงคนเดียวของเฉิงซางมิง หัวหน้าของหัวทรงที่เก้า หัวหน้าของร้อยนิกาย ทันใดนั้น ข้าก็รู้สึกว่าจิวหัวเซ็กมีค่ามากกว่าตระกูลเหวยเซิง อย่างไรก็ตาม ข้าไม่ได้คาดหวังว่าน้องสาวคนเดียวเฉิงซางมิงจะมายังโลกมนุษย์ ข้าได้ยินมาว่าเขารักน้องสาวของเขามาก เห็นได้ชัดว่าเจ้ามีประโยชน์มากกว่าลูกศิษย์ของเจ้าอีก แต่เพื่อล่อให้ข้ามาที่นี่ เจ้าได้ประกาศให้โลกรู้แล้วว่าข้าคือราชินีของเจ้า ตลอดชีวิตหลังจากที่ผู้หญิงถูกขังอยู่ในกรงจะอธิบายให้คนทั้งโลกฟังว่าอย่างไร ข้อตกลงคือ ไม่มีความแตกต่างระหว่างเจ้ากับนางสนมที่อยู่ถัดไปจากในกรง ในกรงลวดทองนี้ภายในกำแพงวังไม่แตกต่าง ล้วนเป็นนกที่ไม่มีปีกและบินไม่ได้ กรงทองคำนี้จะดูดซับนานาของเจ้า ตอนนี้เจ้าเป็นเพียงร่างมนุษย์ ข้าแค่ต้องการซ่อนเจ้า และเจ้าจะอยู่และตายโดยข้าเป็นคนกำหนด ครั้งนี้เจ้าชนะ แม้ว่าเขาเฉิงซังมิงจะเป็นพลังวิญญาณเนสเซินซูสูงสุดเพียงแห่งเดียวในทวีปเหนือทุรกันดารเขาต้องเชื่อฟังข้าคนเดียว ดอกไม้ ลูกสาวของตระกูลเหวยเซิง นางต้องฟังคำพูดของเจ้านายของนางใช่ไหม นอกจากนี้ ลูกศิษย์ของเจ้ายังเป็นอัจฉริยะคนที่สองเข้าสู่เวทีแกนทองคำอายุ ยี่สิบ ปีในอีกร้อยปีหลังจากเจ้า เขาอายุเพียงสิบเจ็ดเขาเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งอย่างแท้จริง ดูเหมือนว่าเขาจะให้ความสำคัญกับเจ้ามาก และในอนาคตเขาจะต้องเชื่อฟังข้าอย่างเชื่อฟัง น่าเสียดายที่พวกเขาไม่รู้ว่าสายเกินไปที่พวกเขาจะช่วยชีวิตเจ้า เพราะเจ้าจะถูกซ่อนไว้ในสถานที่ที่ไม่เคยเห็นแสงตะวัน ยังไงก็ตาม เจ้ายังไม่สามารถจัดการลูกของข้าได้ เฮ้ย เจ้าคือราชินีของข้า ลูกชายของเจ้าคือราชกุมาร นี่เป็นเกียรติที่ผู้หญิงนับไม่ถ้วนไม่เคยฝันถึง เจ้ามีความสุขไหม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สามสิบเอ็ด กับ อี พี สามสิบสอง นะครับ สำหรับ อี พี หน้ายังไม่มานะครับ ต้องรออีกนะ แล้วจะเอามาลงใหม่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ